เยอะแยะเลย
ตื่นก่อน
ค่ะ
ตัวให้หนู เขาถามไหม หนูบอกว่า
บอกว่า ยังค่ะ พ่อยุ้ยหมดเป็นหมื่นเพราะอาอาย โอ้โอ้
อาย อาย ช่วยนะ อาย ช่วยมีแม่
กำลังสวยค่ะแป๊บนึง
โอ้ย โอ้ย ลูกบ้านี่ มาหากัดมันนี่ ปิงโก้ทีนี้ งอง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 ง มาอยู่ห้องด้วยกันอีกแล้วเหรอ ห้องฉันจะเต็มด้วยพวกเจ้าแล้ว เข้าใจไหม โธ่ ของไผของมันเด้อ ห้ามแย่งกัน ของมันมีอันนี้
ไม่ ไม่ได้ อายจะเอาตัวสีขาว
เนี่ย มันมีอันนี้
เพราะว่ามันมีหน้าเหลือง ต้องคู่กับสีเขียว
มันกัดกันไม่เอา โอ๊ย เฮ้ย สู มันก็ตื่นนะสู กินได้แค่ มันหน้ายาวคือพ่ออีหล่าเจ้ะ ว่า เออ หน้ายาวคือเอโอเจ้ะวะ
โอ้ ขาดแล้ว อันนี้เป็นตาหนีบหนังตาดี โอ้ โอ้ ตอนต้องตอนอยู่
มึงใส่เล่นมา ปิงโก้สิเขาให้เลือกเอาใช่ไหม ก็บอกอันอื่น
เลือกเอาทั้งร้านเลยนะ เขาให้เลือกทั้งร้าน แต่พ่อจ๋าชอบไดโนเสาร์เหมือนอา
หนูต้องใส่ชุด
มามิ มามิร้องยังไงนะ เออ เอาอีกดิ ดังกว่านี้ค่ะ เอาอีก ดังกว่านี้อีก